สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม TFT หรือว่า teamfight Tactics กันอีกครั้งนะครับ แน่นอนที่ผมกลับมาวันนี้ครับ จะเป็นคลิปเปิดกาชาส่งท้าย จี บี TFT ตรุษจีน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ตู้ที่ให้สุ่มเนี่ย มันกำลังจะหมดเวลาหมดแล้วเพื่อนๆ ทั้ง สี่ ตู้เลยนะ เหลือระยะเวลาอีกเพียง หก ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ณ เวลาที่ผมอัดคลิปนะ โดยคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปไม่ยาวเพื่อนๆ เพราะผมเนี่ยตั้งใจจะมาเปิดเพียงแค่ตู้เดียวนะสำหรับตู้กระดานเนี่ยผมเปิดได้ไปแล้วครับ ที่ผมจะมาเปิดวันนี้เนี่ยคือผมจะมาเปิดตัวละครนะ และแน่นอนน้องโซน่าเนี่ยผมไม่เปิดเพื่อนๆเพราะผมไม่ค่อยชอบ skin โซน่าตรุษจีนเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกว่า skin ธรรมดาของน้องเนี่ยน่ารักกว่านะครับ แต่ที่ผมกำลังลังเลอยู่เนี่ยก็จะมี สอง ตู้ครับ ตู้แรกจะเป็นตู้จิบิ lux เวอร์ชันเครื่องจีนนะครับ กับตู้ที่ สอง จะเป็น Prestige Dragon Fist Leesin ครับ สาเหตุที่ผมลังเลระหว่าง สอง ตู้นี้นะ เพราะหนึ่งนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมชอบเล่น lux มากเพื่อนๆ ถือว่าเป็น main lux คนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ เป็นเหตุผลที่ผมอยากจะเปิดน้อง lux ตัวนี้นะครับ ที่สำคัญถ้าไม้ตายปิดของน้อง lux ตัวนี้เนี่ยโคตรสวยนะครับ ส่วนตู้ที่สองครับจะเป็นตู้ Prestige Leesin ตัวนี้นะครับ สาเหตุที่ผมอยากเปิดก็คือหนึ่งนะครับ ผมชอบท่าปิดของลีซิน ผมว่ามันเท่มากเลยนะ แล้วก็สองครับ คือมันเหมือนได้สองต่อ เพราะตู้นี้มันมี จี บี อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมอยากได้แล้วไม่ได้เปิดตอนที่มันมารอบที่แล้วนะครับ ก็คือ จี บี Annie ตัวนี้เพื่อนๆ พอถ้าเราลองมาดู rate ลีซินเนี่ยโอกาสออก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะแบ่ง สาม ตัวครับ จะมีเป็น Dragon Mancer Yasuo Firecracker Jinx แล้วก็ Panda Annie นะครับ แต่ Dragon Mancer Yasuo กับ Firecracker Jinx สองตัวนี้เนี่ยผมมีแล้วเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้ามาลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของตรงนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าผมจะได้การันตีน้องแอนนี่แพนด้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ผมรู้สึกว่าตู้ Prestige ตู้นี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ พอลองมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวที่ผมอยากได้จะออกนะครับ มันก็จะดันกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับตรงนี้นะครับ ก็ก่อนที่ผมจะตัดสินใจครั้งสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราก็มาดูท่าปิดทั้ง สาม ตัวอีกรอบนึงก่อนดีกว่า ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันน่าโดนขนาดไหนนะครับ อ่ะโอเคก็มาเริ่มจากน้องแอนนี่กันก่อนเลยครับ นี่เลยผมก็ไปหาคลิปเก่ามานะ เอาจริงอันนี้ตรุษจีนอันนี้มันน่ารักมากเลยเพื่อนๆ แล้วประเด็นคือมันเป็นแบบหน้าปิดอาเนีย <laughs> มันมาถูกเวลามากเลยนะปีที่แล้ว ดูครับ โอ้โห อย่างน่ารักนะครับแอนนี่นะ แล้วก็ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูลีซินหน่อยละกัน สำหรับลีซินนะครับ ดู โอ้โห ดู มันเหมือนเบรก เบรก เบรกกระจก เบรกอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็ทะลุมาอีกฝั่งนะครับ ดูอย่างเท่นะ แล้วตัวสุดท้ายก็เป็นน้อง lux นะครับ เอาจริงน้อง lux นี่ก็ บอกเลยว่าหมิ่นไม่ได้เพื่อนๆ คือมันอลังการกว่าลีซินอีกนะ ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ แต่มันติดแค่ว่าลีซินเนี่ยมันเป็นระดับ Prestige นะครับ อ่ะโอเคก็ไล่ดูท่าปิดทั้งสามตัวแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมตัดสินใจได้แล้วนะ ผมขอสุ่มเป็นตู้ลีซินก่อนละกัน ก็สำหรับตู้ลีซินนะครับผมมีกฎอยู่ ถ้าภายใน สิบ roll นะครับมันออก จี บี ลีซินหรือ จี บี แอนนี่นะครับผมก็จะหยุดตู้ลีซิน แล้วก็จะไปเปิดตู้หลักต่อเอาจนถึงการันตีนะ แต่ถ้าใน สิบ roll นะครับมันไม่ออกทางลีซิน แล้วก็ไม่ออกทางน้องแอนนี่เนี่ยผมก็กะว่าจะเปิดต่อจนกว่าลีซินจะออกเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอสุ่มแบบทีละครั้งแล้วกัน จะได้ลุ้นๆหน่อยนะ โอเคมาพร้อมแล้วก็ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ แรงแต่อันแรกเลยเปล่า โอ้โห สีเขียวไม่น่าได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ผมได้ลีซินธรรมดา โอ้ my god มันเป็นลางอะไรหรือเปล่า ไปครับ ก็ยาวๆไปครับ เฮ้ยแล้วสีม่วงไม่ใช่ปะต้องสีทองมั้ง ผมว่าต้องสีทอง โอเค สามดาวนะครับ ชิซา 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 ครั้งที่สามครับ ฮึบ ได้โปรด ได้โปรด ออกมาเถอะ โอ้โห ม่วงอีกแล้ว สีม่วงแสดงว่ากากแน่เลยอะผมว่า เอ้ย เดี๋ยว โอเคอยู่นะ Super Squad บาลอนนะครับ บาลอนผมยังไม่มีสักตัวนะ ฮึบ ครั้งที่สี่ครับ ได้ไหม ช่วงหลังผมรู้สึกว่าดวงผมได้อยู่เพื่อนๆ มันต้องมาแหละ อือหือ น้องโปโล จมูกแดงนะครับ ตัวที่ห้า อ๋อ ใช่ มันมีอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากได้ด้วยนะ แต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ ถ้าได้เนี่ยเดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆ มาไหม โอ้โห คิงปินช็อกนะครับ ช็อก ตัวที่หก ผมว่า <laughs> ครึ่งทางแล้วเริ่มหนัก ทองได้ยัง โอเคครับ Star d e m e s i s นะครับ ฮึบ ตัวที่เจ็ด มาได้แล้วมั้ง โอ้โห ยังม่วงอยู่อีก ผมว่าถ้าให้ดีเนี่ย มันต้องเป็นสีเขียวเพื่อนๆ หรือว่าสีทองไปเลยนะ ตัวที่แปด ฮึบ มาได้ไหม โอ้โห ยังไม่ได้ครับ สีม่วงนี่คือกากเพื่อนๆ โอเค ตัวที่เก้า จะสิบละ สองที่สุดท้ายนะครับ เอาหน่อย ได้โปรด โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวว่าลอนธรรมดา สุดท้ายสิบครับ มาเหอะ ผมอยากไปสุ่มน้องรัก เฮ้ย โอเค ตัวอะไร เดี๋ยว Dragon Trainer เพงกูเหรอ ผมว่าผมมีแล้วป่ะตัวเนี้ย ผมยังไม่มีเหรอ โอเคครับ ไม่มีนะเพื่อนๆ ไม่มีไม่มี เออ ตอนนั้นน่าจะไม่ได้เปิดมั้ง โอ้โห เดี๋ยว หลุดเป็น Dragon Trainer เพงกูเฉยเลย แล้วกลายเป็นขั้นหนึ่งขั้นสองเนี่ยเปิดไม่ได้ด้วยนะ ทำไมมันไม่ให้ขั้นหนึ่งมาก็ไม่รู้เนอะ เราจะได้ไปอัพต่อให้ตันนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรก็ตามกฎที่เราตั้งไว้นะ เดี๋ยวเราลุยต่อครับ ฮึบ โอ้โหอุตส่าห์สีทองมาแล้วนะ ทองเบิ้ลได้ไหม เฮ้ยสีเขียวสีเขียวดีสีเขียวน่าจะจีบิ โอเคจีบิแอนนี่ครับ ไปครับ ทองทอง โอ้โหสีม่วงนี่เป็นอะไรที่ไม่อยากได้ที่สุดละ ครั้งที่สิบสองนะครับฮึบ มาเหอะ ยังไม่ลึกมากผมยังกลับไปที่น้องรักทันเอ้ยสีเขียว โอเค จี บี set ไปครับ ได้โปรดได้โปรดท้องอืมสิบสี่นะครับ โอเคบาลอนสิบห้าไป ครึ่งทางเราแล้วมาได้ยัง ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเยอะอยู่นะ ผมว่ายี่สิบเนี่ยมันต้องได้ตัวเพื่อนๆภายในยี่สิบนะครับ ไปสิบหกครับท้อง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  เรียบร้อย หัวจะปวดเอ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เออผมอยากได้ตัวเนี้ยแต่ว่ามันจะเป็นตัวพิเศษนะครับถ้าได้เนี่ยมันน่าจะเป็นสีทองเหมือนน้องเพงกุเมื่อกี้นะ โอเค ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ฮึบ จบกันน้องรักลาก่อนน่าจะไม่ได้เปิดน้องแล้วล่ะ โอ้โหจีบีนี่ผมเหมาหมดเลยมั้งเนี่ย โอเคจีบีเกวนนะครับไปครับ โอ้โหทองไม่ออกจริงเหรอยี่สิบเนี่ย โอ้โหสตาร์เนมซิตบาลอนนะครับ ฮึบ สิบเก้าครับมาได้แล้วทอง อืมเขียวอีกแล้ว จีบีจริง ยี่สิบมาไหม เดี๋ยวผมต้องเปิดถึงสามสิบจริงเหรอเนี่ยไม่ให้ผมเก็บไปตู้หน้าเลยเหรอ เรียบร้อยครับเอ้ย Murder of Raptor นะครับไป จบกันน้องรักผม เขียวอีกแล้วเขียวอีกแล้ว เฮ้ย จี บี อาร์ ครับฮึบ โอ้ my god เราเดินทางมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยทองขอร้องขอร้องลิซินลิซินแอนนี่ โอเค เรียบร้อยครับ จี บี พี ถึงลิซินนะ จบครับโอเคผมก็น่าจะไม่เปิดต่อมั้งเพราะตรงเนี้ยมันจะเขียนอยู่นะเปิดอีกกี่ครั้งจะได้การันตีนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่เขียนแล้วถ้าว่าที่เหลือถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็คือดวงสุ่มล้วนๆเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะไม่แย่ผมเปิดไปทั้งหมดยี่สิบสองครั้งจากสามสิบนะเท่ากับว่าผมเหลืออีก สามพัน กว่าเหรียญเลยนะเอาไว้เปิดกาชาตู้อื่นได้นะครับก็แบบถ้าไปเปิดน้องรักเนี่ยก็ได้ถึงสามสิบเก้าโลเลยนะแต่น้องรักเนี่ยอย่างที่บอกครับไม่เปิดนะเพื่อนๆเพราะว่าเราได้ลีซินมาแล้วนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับ TFT ตู้ต่อไปนะครับถ้ามันมีตัวน่าสนใจผมก็จะกลับมาอีกแน่นอนนะขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
めたさざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば夢に眠る幻が。